1นะครับจะมีบอร์ด Arduino 2 Protobot 3 Relay 4 LED และต่อมาจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับผม และโดยหลักการการทำงานจะมีดังนี้นะครับ โดยเราจะตั้งคำสั่งเข้าบอร์ด Arduino นะครับ จากนั้นบอร์ด Arduino จะสั่งให้ Relay เปิดการทำงานของหลอด LED ทำให้ไฟติดนะครับผม แล้วเมื่อเราเอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ รีเลย์จะสั่งให้ LED ปิดไฟนะครับผม เชิญรับชมครับ นี่คืออุณหภูมิได้ที่แล้วครับ พออุณหภูมิได้ที่ไฟก็จะติดนะครับ พอเราเอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิออกนะครับ ไฟก็จะทำการดับทันทีนะครับผม
นะครับข้อจบสื่อจำลองที่พัฒนามาจากเตาแก๊สหุงต้มเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ